เห็นหรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับ คนดูที่น่ารักของผมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม My Forever เต็มม็อบ กันอีกแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วตั้งแต่ทำคลิป Grow Castle แล้วก็ คลิปเกมซอมบี้นะ หากใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้เลยใน YouTube ผมนะครับ ลงคลิปไปเยอะเลย นะ ในครั้งนี้ทุกคนอาจจะสงสัยแล้วว่าผมกลับมาทำไม ในเมื่อมันไม่มีอะไรทำแล้ว มันก็มีอยู่หลายอย่างทำแหละ แต่ผมอะไปไม่สุดนะ เพราะ โกหลงทาง <laughs> ซึ่งใน EP ครั้งนี้ ผมนั้นจะทำ อาณาเขตของผมนะครับทำฟาร์มข้างนอก เพราะทุกคนรู้ไหม ถ้าเป็นฟาร์มใต้ดินน่ะมันโตขึ้นนาน และรวมถึงแบบสภาพอากาศแบบอบอบชื้นๆน่ะ ทุกคนคงเข้าใจเนาะ เราต้องทำบริเวณรอบๆบ้านเรานะ เดี๋ยวผมก็ทำการมีกำแพงสร้างกำแพงไว้ด้วย และสร้างอะไรอีกหลายๆอย่าง แต่มันติดขัดก็คือพวกสัตว์อ่ะ มันทั้งกระโดดฝูงและสัตว์เลือดเย็นในกลางคืน เพราะฉะนั้นผมต้องรีบทำนะฮะ ผมว่าใช้ไม้ดีกว่าฮะ มันดูคุ้มกว่า ถ้าเป็นหินน่ะอาจจะใช้เวลานานในการขุด ไม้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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม้16อันไม่น่าพอ ปึ๊บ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  พวกนี้มันดูเก็ตหรือเปล่า ก็ลองใช้ดูไปก่อนแล้วกัน อาณาเขตของเรามันต้องแบบกว้างใหญ่เลยไอตัวนู้นตัวอะไร ตัวนู้น เราไม่ควรเข้าใกล้ หมี นี่ต้องแบบนี้นี่แบบนี้ดิ เฮ้ยหมีมันจะกินเราปะเนี่ย หมีไม่กินเราเพราะมันไม่ได้จ้องมาหาเรา เกือบไปแล้ว ถ้าหมีจ้องเรานี่ถือว่าโฟแน่นอน โอเค แล้วก็รั้วยาวๆ เดี๋ยวต้องตัดต้นไม้ไปด้วย ไม้ไม่น่าพออ่ะ เราต้องไปหาเพิ่ม รวมถึงไปขุดดินไอ้ตรงหลุมทางขึ้นด้วยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย เราต้องขุดไปด้วย เช้าวันใหม่ แล้วก็ทำต่อ มันค่อนข้างใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้นต้องทำเป็น EP เอาหนังมาเลย เอาหนังมาเลย หนังจ๋าหนังจ๋าหนังจ๋า เอาหนังมาเลย ไอ้หนังทำรองเท้านี่มันคือมันทำยังไงก่อน โอ้ my god ตอนนี้หิวมากแล้ว อาหารนี่ อาหารผมมีเยอะมาก เพราะไปฟาร์มมาตั้งเยอะตั้งแยะ เนี่ย เนื้อนี่มันอร่อยจริงๆ โอเคฮะทุกคนนะ ตอนนี้ผมได้ทำรั้วกั้นไว้รอบบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรแล้วทุกคนดู นี่ เป็นไงรอบบ้านผมแต่ว่าผมยังขาดอยู่2อย่างนะ อันดับแรกคือประตู ผมจะวางประตูไว้หน้าบ้าน แล้วก็ทางริมซ้ายกับริมขวา แล้วก็ข้างหลังด้วย เวลาเราเดินไปตัดต้นไม้มันได้เดินสะดวกไง และอีกอย่างหนึ่งอันที่สองก็คือวางรั้วเพิ่ม วางรั้ว1ชั้น แล้วก็วางบล็อกอีก1ชั้นด้วยบล็อกไม้นะครับ เพื่อให้มันทนทาน นะครับผม ทุกคนจำได้ไหมว่า ตอนที่ผมเล่นใน part ที่1อ่ะ ไอเจ้าเฝือตัวเมีย มันกระโดดขึ้นมาได้ โอ้โห จนผมแบบตกใจกระดิ่งกระเดี่ยวเลย เฮ้อโอเคฮะ เรามาตัดต้นไม้กันเลยดีกว่านะครับ ตึ๊บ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 เราต้องเอาไม้ไปเยอะเลย ตอนนี้ผมก็ได้ทำรั้วตั้งกี่อันอะ120กว่าอัน ไม่รู้มันพอหรือเปล่า เราก็ต้องวางไปก่อนนะ บล็อกไม้เรามีแล้วนี่จะไปตัดทำไมเพิ่ม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ขยะ ขยะ เอาไปทิ้งเลย มันไม่สำคัญ นี่สำคัญนะเพราะตรงนี้ และอย่างทุกคนหมวกผมพังไปแล้วนะ หมวกทองแดง พังง่ายมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะผมไปโดนหมีควายมาตี แค่โดนข่วนนิดนึงก็เกาะพังแล้ว พอเราวางรั้ว2ชั้นปุ๊บผมก็จะวางบล็อกไม้ไว้ข้างบนด้วยนะ แล้วก็กะว่าจะทำเป็นปราสาทอะสามารถมองข้างบนได้นะจะทำเป็นริมอะนะ เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อน เดี๋ยวคนรู้ เฮ้ยต้นไม้ อยากได้ไฟแช็กอะเอามาเผาต้นไม้ได้ไหม คือเบื่อ เพราะว่าต้นไม้มันอยู่อีกเลนนึงไง ผมเลยตัดไม่ได้ เข้าบ้านก่อนดีกว่า เรามาเตรียมของอะไรก่อน แล้วก็นอนพักผ่อนให้เต็มที่ เพื่อที่เราจะได้มีแรงทำงานพรุ่งนี้ อ่ะ นอนดีกว่าครับ ไม่มีตัวอะไรมากวนใจเรา โอ้ หมาป่า เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ มันตี มันตี เฮ้ย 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 เบื่อพวกสัตว์อะมันยิ่งกว่า monster อีกอะ <laughs> รู้ไหมกว่าที่เราจะวางบล็อกอะไรได้ใน Survivor แต้มม็อบเนี่ย เราต้องมีสติสามัญชันรัดถูกหรือเปล่าไม่รู้ก็ขอพูดไปก่อนนะ ต้องมีสติให้ไว แล้วก็ค่อยๆละเอียดละเอียดนะ เพราะทุกคนเวลาเราวางอ่ะเราต้องค่อยๆวางค่อยๆวางไม่งั้นเราวางมันลงไปเลนอื่น พอวางเลนอื่นปุ๊บเราก็ต้องมาขุดอีกแล้ว เนี่ยมันมีข้อเสียอย่างนี้แหละ yes ต่อไปก็เหลือแค่ริมฝั่งนู้น กว่าจะเสร็จอะคงอีกนานทุกคน ผมก็เลยต้องตัดข้ามช็อตไปหลายช็อตหน่อยนะ ก็จะไม่ค่อยเต็มมาก เพราะทุกคนสังเกตดูดิเนี่ย เราต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน แล้วก็ค่อยๆวาง ค่อยๆวาง โอ้โห วางอย่างกับทำงานศิลปะ ไอหินน่ะมันขุดยากด้วย ผมเลยไม่อยากเสียเวลาเยอะ ก็เลยเอาเป็นไม้ก่อนดีกว่า นะ ฟ้าคงไม่ผ่าหรอกมั้ง ใช่ไหมอะไร <gasps> สิงโต ช่างมัน ช่างมัน มันคงไม่ยุ่งอะไรหรอกมั้ง เนาะ เออไม่ยุ่ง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 ภาพแบบนี้จะได้80อันอาจัดไป80อันนะ ไม้เราหาใหม่ได้ไม่ต้องกลัว เฮ้ยสิงโตกับหมีเยอะจังอะตรงนี้ เฮ้ย อ้าวดันวางตรงนู้น ให้ว่าไงเสือ เอ้ย มนุษย์จะกินดีเปล่านะเออไม่กินดีกว่าเดี๋ยวไปหาหมีดีกว่า ปลอดภัยปลอดภัย ฮึบ ฮึบ โอเค เนี่ยหมาป่าอยู่รอบบ้านเราเลยอ่ะ เฮ้ยมันเข้ามา มันเข้ามา เอาไงดีครับเออมันออกไปแล้วดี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  อึ๊บอึ๊บ เดี๋ยว เฮ้ยหรือว่าเราทำแค่ส่วนนี้พอไหมไม่ต้องทำส่วนอื่น ดีไหม ผมว่าไม่ดีอ่ะเราต้องทำอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นไม้ อย่างเช่นไม้รอบบ้านเราเนี่ยเห็นไหมอยู่กันเยอะเลย ส่วนแถวๆเนี้ยผมจะทำเป็นสวนฟักทองสวนนาอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนใครคิดเหมือนผมไหมต้นไม้แบบเนี้ย มีใครไม่เคยตัดมั่งไหมมีใครเคยคิดจะเผาไหม <laughs> ไอ้ต้นไม้ที่มันแบบว่าเศษไม้กระจายไปทั่วเงี้ยเนี่ยแบบเนี้ย มีใครขี้เกียจตัดไหมผมนี่แหละเป็นคนแรกเลยที่แบบขี้เกียจตัดมาก นะ ในเกม Minecraft อะพอเจอไม้แบบนี้ผมเผาทิ้งเลยอะไม่ตรงไม่ตัดแม่งแล้ว <laughs> ครับหมวกจะได้แบบนี้โอเคเยี่ยม หมวกแล้วถ้าเป็นหนังอันนี้ ครับแบบนี้ปุ๊บปุ๊บไม่ได้ถ้าครับอย่างนี้ล่ะ ไม่ได้ครับอันนี้ก็ไม่ได้ เฮ้ยมันเอาไปคาบอะไรวะอันนี้หมวกงี้ไม่ได้ ผมลืมไปแล้วเพราะไม่ได้เข้านาน เป็นคนขี้หลงขี้ลืม อันเฟเมอร์ขึ้นบ่อยๆ อันนี้ล่ะเฮ้ยกางเกงเออกางเกงกางเกงกางเกง ไปนี้ปะแบบนี้เอออะไรวะเนี่ย ฮะอ๋อกางเกงใช่เหรอ ไม่ใช่กางเกงดิมันคือ อาเฟื่อ ว้าว แล้วถ้าแบบนี้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มัน กางเกงกางเกงจัดไปปึ๊บ ทำการครับ หมวกแบบนี้ yes เรียบร้อยเดี๋ยวลองเอาเฟื่อมาดูก่อนว่าเฟื่อมันคาบได้ไหม เออเฟื่อแบบนี้มันคาบได้ดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้ ปึ๊บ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  ไม่ได้ครับแบบนี้ก็ไม่ได้หรือว่าเอาแบบนี้ แบบนี้ไหมไม่ใช่ถ้าแบบนี้ล่ะ ก็ไม่ได้ วางปุ๊บวางหุยหมี หมีแบแบ แปลกๆแล้ว อ๋อ พอเราวางปุ๊บไม้จะออก เฮ้ย แบบนี้ก็มีเหรอ หญ้ามาอีกแล้ว ไหนดูดิ ต้นไม้อยู่ตรงไหน ไหนไม้ตรงไหนฮะ ไม้ไหน ถึงมันไม่ขุดออกสักที เจอต้นตอละ อยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วมันอยู่ตั้งไกลที่ผมขุดด้วยนะเนี่ย เนี่ยข้างบนก็อยู่ โอ้โห อยู่คนละจุดกันเลย ดีแล้วดีแล้ว ทำไปแล้วก็ตัดต้นไม้ไป มันจะได้ไม่เปลืองไง เพราะว่ามันมีแค่เนี้ยมันไม่พอหรอก มันต้องใช้เยอะมากกว่านี้ เฮ้ย หมีจะมากัด เห็นไหมหมีก็กัดไม่ได้เพราะมันฝูง เนี่ยเราก็ปลอดภัยแล้ว แต่อย่าลืมก็คือทำประตูด้วย ถ้าไม่ทำมันจะเข้ามาได้แน่นอน เราจะให้มันมืดไม่ได้ เอ้า ทำไมเสือมันอยู่ตรงนี้ได้ ไม่ได้แล้วครับ เราต้องหลอกล่อมัน ให้มาโดนกับดัก อ้าว เสือโดดลงไปเฉย เฮ้ย งงว่ะจัง <laughs> รั้วมันหายไปวางบล็อกแทน นี่อีกแค่นิดเดียวก็เสร็จแล้ว อีกแค่ประมาณ 25-20 บล็อก ก็เสร็จแล้วล่ะ ดูก่อน หมีดำ มาได้ไงเนี่ย หมีดุซะด้วย เฮ้ย งงอะครับ มันเข้ามาได้ยังไง แล้วผมจะกลับบ้านยังไง ก็ไม่เป็นไรแผน เพราะผมมีบล็อกหญ้าบล็อกไม้อยู่นะ แต่ก็ต้องรีบตัดต้นไม้ก่อน ตัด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  โอ้ เยอะจังเลย เพราะฉะนั้นเราต้องบุกไปบ้านเรา ไม่ ตรงนี้แหละ โดดไปเลย เรียบร้อยตาย ทุกคนเห็นไหม เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย โว้ว ต่อไปก็ ทำประตู ประตูหลังบ้านหน้าบ้านซ้ายขวา หน้าบ้านหลังบ้านซ้ายขวา 8 อัน เอาวางประตูหน้า นี่ เรียบร้อย เยี่ยมเวอร์ เดี๋ยว รู้สึกเหมือนประตูฝั่งนี้ไม่ได้ทำ <laughs> ไม่ได้ทำจริงด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ทำใหม่ได้ ไอหมาป่า เพราะฉะนั้นไปล่อมันมา ไปล่อมัน ล่อมันด้วยสิ่งนี้ เนื้อ เอาเนื้อหาย อ๋อ อยู่นี่ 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 ปึ๊บล่อมันมาเลย แล้วก็ฟังเสียง ดีแล้ว ปึ๊บ โดนกับดักแล้ว เรียบร้อย ที่เหลือแล้วก็กิน ไม่แบ่งให้ใคร บันไดเราก็อย่างนี้เพื่อที่เราจะไปต่อเติมไฟข้างบน ส่วนฝั่งนี้ก็วางไฟไว้ตรงหน้าประตู แถวนี้มีต้นไม้ให้เราตัดไหมนี่ไง มีเพียบ มีเยอะแยะมากมายก่ายกอง ก็ตัดไปชิวๆ ตัดไว้ตัดไว้ ไม่ถอดใจ ถึงจะมืดก็ไม่ถอดใจฮะ พอขึ้นมาฝูงแล้ว โอเค หมดยัง ไม่หมด ไม่หมด ใช่ไหม ไม่หมดใช่ไหม โอเค โดดเลย อ๋อ โอ้ เอา โดดแค่นี้ตายเฉย โอ้ อย่างกาก โอ้ ก็ถือว่าดีอยู่วะเนี่ย ถือว่าสว่างอะเนี่ย งั้นเราวางไฟ โอ้ย ชิบเป่งแล้ว โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มันเกิด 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 โอ้ย เฮ้ย งงอะ ทำไมมันเกิดอะ อุ้ย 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 หมา หมา เป็นแค่หมา เป็นแค่หมา ไม่รู้หมาหรือเปล่า หมาหรือเปล่า เขาเรียกว่า อีโคน่าดิ อีโคน่า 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 ให้ตายฟรีไม่มีดาบเลยอะ ไหน มึงไปไหน หืม หืม เพื่อนมึงอะ เพื่อนมึงอะ เพื่อนมึงทิ้งมึงไปแล้ว ไอ้หาย มันติดบั๊กแล้วมันหายเหรอ อ๋อ มันอยู่ในกล่อง ก็เอาฟรีเรียกตั้งนานว่ามันอยู่ไหน ที่แท้ อยู่ในกล่องดู เนี่ย ขนาดเฟื่อผมอยู่ในกล่องเลย อันนี้ไม่อยู่ อันนี้ไม่อยู่ นั่นไง นั่นไง เจอขวา เจอขวาละ โอเค ก่อนจบคลิปผมขอตกแต่งให้สวยงามก่อน ก่อนจบคลิปนะ คือมันเกิดมาไงก่อนผมยังงงเลย ทั้งๆที่ติดไฟไว้อยู่อ่ะ ฮะ หรือมันเกิดได้ตามธรรมชาติเลย โดยที่เปิดไฟหรือไม่ก็ปิดไฟก็ตาม แบบนี้ก็โกงแล้วเนี่ย เอาล่ะทุกคนครั้งนี้ผมก็แค่มาทำรั้วจูราสสิกนะครับผมเรียกว่าเป็นรั้วจูราสสิกดีกว่า เพราะมันดูเหมือนมาก เดี๋ยว part หน้าผมก็จะมาเคลียร์พื้นที่นี่ ไอ้ดินตรงนี้เคลียร์พื้นที่หมดเลย แล้วก็ไปหาฟงหาไฟเพื่อมาติดให้มันสว่างขึ้นนะครับ และรวมถึงทำฟาร์มฟักทองของเราด้วย ทำข้างบนนะ ข้างล่างทำไม่ได้เพราะมันอากาศมันอบไง ต้องทำข้างบนแล้ว โอเคฮะ หากใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ งั้นผมขอไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย กด Subscribe ด้วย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  หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ